กราบสวัสดี FC หน้าขี้ผ้ารวยทุกท่านนะคะเมื่อนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศวัดป่าดงนาเพลินนะคะเมื่อนี้จะพามาหยังให้ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะ ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่พลาดข่าวสารดีๆจากทางช่องค่ะ แนวทางจากวัดป่าดงนาเพลินจะเป็นแบบใดค่ะมาตามไปพร้อมกันนะคะให้ FC พิจารณากรสื่อเด้อค่ะเพราะว่าทางช่องเสนอเพียง เป็นว่าสื่อกลางเนาะค่ะเนาะบ่ได้สนับสนุนในการเล่นการพนันนะคะ ให้ FC ใส่วิจารณ์ในการรับชมรับฟังเด้อจ้า
เห็นอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
ต้นมะม่วงที่ผมเบิ่งเลขแล้ว
โอ้อาจารย์เป็นคนเห็นแม่นบ่ค่ะ
อย่าฟ้าว
ครับผมผมเลยเห็นตัวนี้ก่อนผมเลยมันแปลกๆผมเลยหยิบมานี่
เขาเอิดแม่งหยังค่ะเนี่ย
เพราะว่าผมก็บ่รู้คือกันผมก็เลยหยิบมาให้อั่นเบิ่งนี่
โอ้ค่ะ
อันได้ยินเพิ่นว่าแม่งอัน
แม่งหยัง
อะไรวะได้ยินนั่นได้ยินนั่น
มันผูก
ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าแหม่เอาไปเพิ่นเบิ่งน่ะเพิ่นว่าแม่งอัน แม่งจักกะจันทอง มันแม่นอยู่บ่
อื ม
ผมก็บ่รู้อยู่ในคืออยู่ในใบไม้นั่นผมเลยหยิบมาให้อั่นแม่เพิ่นเห็นเบิ่งอะบัดนี้ก็เลยบอกเพิ่นเลยเบิ่งเลขนำมันเป็นหกหกเจ็ดหรือแปดเจ็ดนี่
หกเจ็ดกับแปดเจ็ด
ที่อาจารย์เห็นบ่ครับ
อืมเด้
โอ้เลขอยู่ใบไม้
มันให้โชคอีหลีบ่ว่าอยู่ใต้ต้นนั่นบักม่วงใหญ่นั่นล่ะ
ค่ะ ตกลงมาใส่เสย
แม่นผมย่างไปก็ว่าอยู่ว่างอยู่หม้องอันต้นบักม่วงใหญ่อยู่ข้างกันนั่นเลขนั่นล่ะ
ดึงก็ไม่ออกนะครับ ติดเลยเนาะ
ดึงก็บอกนี่มันให้เลาให้โชคอีหลีบ่วะอืมเลยเบิ่งเลขให้แม่เพิ่น
มันเป็นมันเป็นคือตัวอิหยังครับผม
บ่รู้คือกัน
จักจั่นทองบ่
อาจจะจักรจันทร์ทองหรือต่อได้ไหมอย่างนี้นะ
แต่ก่อนท้อง
มันว่าพวกเป็น
ต่อทอง
บ่รู้เด้จิตนี่เลย ก็เลยเห็นอ๋อเลขมันสิบอกให้เลขอีหลีบ่
เอ้ามันเป็นตัวใดครับอาจารย์
นี่บ่
เอาบอกสุฟังไหมเนี่ยอาจารย์
บ่หกเจ็ด
อืม
อาจารย์บอกสุฟังไหมเนี่ยมันได้ได้อยู่อันใดก็ค่ะอาจารย์ มาจังไดก็ใบไม้อันนี้ค่ะอาจารย์
ว่าสิไปเบิ่งอันเลขอยู่อันต้นบักม่วงที่เพิ่นเฮ็ดหมู่บ้านนี่ล่ะบัดนี้เลยเห็นอันเลยเห็นแมงตัวนี้ก่อนก็บ่รู้ว่าอิหยังก็เลยหยิบมาว่าแม่นอั่นพวกเด็กน้อยเอาหยังมาถิ้มไว้บ่ว่าซั่นผมก็บ่รู้ว่าแมงหยังผมก็เลยหยิบมาให้อั่นพวกเม็ดอันนี้ล่ะอันนี้ตัวพวกนี้ล่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยเห็นเลขพร้อมว่าแม่นเพิ่นให้โชคนำบ่ว่าซั่นเด้บ่บ่หกเจ็ดก็แปดเจ็ด
บ่หกเจ็ดกับแปดเจ็ดบ่อาจารย์
แม่น
หกเจ็ดแปดเจ็ด
หกเจ็ดอยู่หม้องใดสี่สู้เบิ่งหน่อยค่ะอาจารย์
นี่ พระกับโยมเห็นบ่คือกันเดะว่าแปดเจ็ดหกเจ็ดนี่ล่ะ
แปดเจ็ดกับ
ให้โชคเดะ
อืมอาจารย์ก็เห็นมาก่อนบ่ตัวนี้อยู่วัดนี่
บ่บ่เห็นจักเที่ยนี่ล่ะอัน
เที่ยแรกบ่
นี่ล่ะตัวที่สองที่เห็น
โอ้ตัวที่สอง
ตัวตัวแรกนี่มัน อันที่ว่าแมงอันใบเป็นกุท่าแหมมันเอิ้น
เป็นจั่งใด
เป็นแมงพงม้าอัน เขาเจ้าเว้าอยู่
ค่ะ
อืม
เป็นแมงพงม้าตัวนั้นแมงตัวนี้ล่ะอันอันที่สองผมก็จะเห็นอันตัวแรกนี่ล่ะบ่บ่เคยเห็น
อืมเราแต่เคยเห็น
มันอิหยังกันซะดิ
ค่ะ
ย่างไปเบิ่งเลขเห็นอันอยู่ต้นม่วง
มันคือสีงามแท้ล่ะ
เลยเห็นตัวนี้ก่อนเลยมันยังอิหยังว่าซั่นผมเลยหยิบมาผมเลยแปลกใจผมหยิบมาให้เขาเจ้าเบิ่ง
โอ
ก็เคย้เหลียวเห็นเลขพร้อม
มันเป็นต้นอิหยังครับใบหยัง
อันที่ใบอันอยู่ใต้ต้นมะม่วงใหญ่
อืม
ใต้กกม่วงใหญ่
ใบมันตกลงมาหรือว่าอาจารย์ไปเด็ดเอาเอาค่ะนี่
บ่บ่ได้เดียวนี่
ค่ะ
วางอยู่หม้องอันนั้น
เออ มันตีงพร้อมบ่ติอาจารย์
เตียงพร้อมดิ
อืม
ตอนนี้มันตายหรือยังครับ
บ่บ่ทันตาย
บอก
แต่ว่ามันนิ่งเนาะตอนนี้เนาะอาจารย์
นิ่งๆแปลกใจเลยเห็นหยิบมาเลยห้วยมีฮอดเลขเลยเบิ่งเลขพร้อมให้โชคดีบ่ว่าซั่น
เห็นเป็นตัวใดก็ค่ะย้ำอีกนะคะ
ผมเห็นบ่หกเจ็ดกับแปดเจ็ดนี่ล่ะแม่
หกเจ็ด
หกเจ็ดกับแปด
เจ็ด
แปดเจ็ด
เจ็ด
หกเจ็ดกับแปดเจ็ดอาจารย์เพิ่นเห็นนะคะ
ครับ แต่ว่าโยมที่เห็นคือว่าผมก็บ่บ่คือกันว่ากันบ่เคยเห็นจักเที่ยว่า ว่าแม่นสร้อยอันที่อันอันเป็นอันแม่เขาซุบทาสีนั่นแหมแหม
อืม
อืม
มันเลยติ่งอยู่นี่นี่อ้อยอิหยังน้อวะ
แต่ว่ายังมีชีวิตอยู่นะครับ
อยู่ในนี่ล่ะยังติ่งอยู่
อืม
อืม
แต่บ่รู้คือกันว่าแมงหยัง
อ๋อเผื่อเพื่อนมาให้โชคนะครับเนาะ
อาจารย์เห็นลายใดเป็นแปดเจ็ดค่ะอาจารย์ เบิ่งลายใด
เอ้
โอ้อาจารย์เบิ่งลายคุณบอก
เบิ่งสิก็เห็นบ่นี่แม่นบ่เบิ่งทางปีน
อืมเพิ่นเบิ่ง
แอนนะ
นี่แหม
สะก่อนจังค่อยให้
หกนะนะ
หือ
ไป
คือมาหกใหญ่แท้ครับ
ไปนั่นนะคะท่านผู้ชมให้เพิ่นส่องสะก่อน
อือหกตัวบักใหญ่เด้อ
อืม
มันร่วมกันอยู่นี่แหละ
เห็นหกตัวเดียว
ตาดีได้นี่
เออหกตัวเดียวหกกับเก้าล่ะ
นี่ล่ะ เผลอๆก็อยู่ในน้ำนี่นี่ที่เพิ่นเฮ็ดไว้อ้อมนี่นี่เบิ่งให้ดี
บ่หกกับเก้าเพราะว่ามันอยู่ในใบไม้เพิ่นบ่ได้เขียนให้
อาจารย์บ่เห็นเป็นหาแน่บอก
ค่ะคือ วัตถุประหลาดนะคะ ตกลงมาจากเทิงต้นไม้เด้อค่ะ
หกกับเจ็ด
เด้อกะเห็นเป็นตัวเลข FC เห็นตัวใดกะคอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ
หกกับเจ็ด
สามารถคอมเมนต์มาซอยกันได้นะคะเด้อ
หกบ่หกบ่หกกับบ่หกเจ็ดกับแปดเจ็ด
อาจารย์เพิ่นเห็นหกเจ็ดกับแปดเจ็ดเด้อค่ะ FC เห็นตัวใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้แอดมินกะสภาซองเบิง
บ่หกกับเจ็ดกับแปดเจ็ดเพราะว่าแรกๆก็จังมันมีขอดสองขอดนะคะอาจารย์เพิ่ง เนาะ บ่หกเจ็ดกับแปดเจ็ด
อีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเด้อคอมเมนต์ช่วยกัน
เพราะว่าสองตัวนี้มันต้องได้ได้นี่นี่มันสิร่วมกันอยู่นี่ล่ะ
อยู่ในกลุ่มนี่เราปฏิอาจารย์
นี่ตัวดำๆเนี่ย มันสิปริศนาอยู่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่าตัว
เออแต่ว่าเมืองนี่นี่คือจังเลขแปดนี่เราเป็นขอดขอด
อืม แต่ตัวนี้จังไดบุนี่
ๆอ่า
บ่รู้คือกันว่าตัวใดเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิอันนั้นเบิ่งมื้อแลง
อืม ค่ะ แล้ววันนี้ฝันดีจักหน่อยบ่อาจารย์มานอนมาจำพรรษาอยู่นี่คะ
โอ้ฝันเลยว่าสิพาเราเรียกก็แตกวุ่นๆดอกลูกน้องเฮาเทิงหอนเด้อเดี๋ยวนี้
บ่
ว่าจะเอานิ่งๆนะว่าเสียงเรียกกันเที่ยวมาแตะลงเมือง
บ่
มันบ่เห็นบ่คือกันเดิ
อ๋อเห็นบ่คือกัน
เมื่อวันพระ เนี่ย ผมเห็นตรงว่านยามมื้อแลงไปเบิ่งทุ่มหนึ่ง
ค่ะ
เห็นเห็นบนบนมันมันบ่หนีเจ็ด
วันนี้มีเจ็ดอีกบ่คะคาดว่าอาจารย์
อันเจ็ดนั่นล่ะเจ็ด
อืม
เจ็ดทีนี้นี่ล่ะสิฮอดขัวมันก็สิไปแล้ว
ค่ะ
เห็นอยู่จอมปลวกก็ผมเห็นว่าปลวกก็นี่ตัวนี้เออนี่นี่เลขจอมปลวก
เจ็ดห้า
หกเจ็ดห้าอันกับสองห้าสี่แต่ว่า
อยู่จอมปลวก
แต่ว่าเลขอยู่ต้นมันอยู่ต้นนั่นบักม่วงใหญ่ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
กับนี่นี่ห้าสี่สาม
ห้าสี่สาม
แม่นกับสามห้าอยู่อันจอมปลวก
อืม
บ่ได้ร่วมกันเด้
จอมปลวก จอมปลวกมีจักคู่อาจารย์
นี่ เออจอมปลวกตัวนี้
ค่ะ
กับตัวนี้
หกเจ็ดห้ากับห้าสี่สาม
กับตัวนี้
กับสามห้าอยู่จอมปลวก
แม่นแต่ว่า อยู่ต้นบักม่วงเจ็ดห้ากับนี่
โอ้อยู่ต้นมมีเจ็ดห้ากับสองห้าสี่
นี่ล่ะเห็นเมื่อวานนี่แต่ว่ามื้อเช้านี่มันบ่เห็นบ่คือกัน
ค่ะ อืม เห็นบ่คือกันเนาะ
ว่าเมื่อวานเห็นงามอยู่เดะ
จ้ะ
เมื่อคืนผมก็ไปเบิ่งเมื่อคืน
ค่ะ
ย่างไปสองรอบพู้นน่ะ
อืม
ไต่เทียนเบิ่งน่ะ
ค่ะ
บัดมื้อเช้าว่างสามโมงครึ่งก็ย่างไปเบิ่งอีกก็ว่าตัวนี้ บ่เห็นตัวนี้ก่อนแล้วบัดนี้
อืม
เอาเอาว่างลงใส่กันได้บ่คะ
ก็เลยหยิบมา เดี๋ยว
แต่ว่าแนวมึงทั้งข้างมันคือเจ็ดหาอยู่ได้บ่ว่าอ่ะ
เจ็ดห้าบ่คะ
เอาเลย
ขอโทษเด้อ
นั่งเลย
นี่นี่คันเฮาหันจังซี่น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 ี่
โอ้ใส่
นี่ตัวนี้มัน
เดี๋ยว
ใส่หมองใดเจ็ด
คือเจ็ดหาเนี่ยคันเฮาหัน
โอ้บ่
แม่นอยู่
จังซี่มันคือเจ็ดหาเด้มัน
มันเข้ากันกับเลข
อืม
เข้ากัน
แม่น
มันเข้ากัน
กับเลขเพิ่น
กับต้นมะม่วง
เออ มันเข้ากันเลย
เพิ่นให้โชคอีหลี
แม่น
เจ็ดห้าว่าสั่นนะ
ต้นมะม่วงต้นนี้
ค่ะ
คะถ้าเบิ่งไล่นี่นะคะ
นี่นี่นี่เจ็ดหา
เจ็ดห้า
อืม
คันเบิ่งลายนี่เจ็ดห้าแต่ว่าคันเบิ่งลายตรงนี้
เออแมนแมนอีหลีค่ะเนาะอันนี้เป็นเลขห้า
หกเจ็ด
แม่นค่ะ
เนาะนี่เลขเจ็ด
นั่นล่ะ
เข้ากันกับ
กับตัวอันนั้นเลขผม
เลขพระอาจารย์เพิ่นเลย
เข้ากันก็เลขบกม่วง
เออ
ต้นบกม่วง
ค่ะ
เบิ่งนี่ดีอาจจะให้โชคอีหลีล่ะ
เอาแมนอีหลีค่ะเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชมเห็นแล้วเมืองไล่นี่เจ็ดห้า
อืม เบิ่งทั้งห้ากับเจ็ดห้าแต่ว่าผมเบิ่งทั้งตรงก็หกเจ็ดบ่หกเจ็ดก็แปดเจ็ดนั่น
อืม ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะมากระตรงกันเนาะหกเจ็ดหาเนาะค่ะเนาะ
แมนค่ะ เออแมนอีหลีค่ะหก
เนี่ยเนี่ย
อืมเลขในกระดาษก็หกเจ็ดหา
เจ็ดห้าตรงกัน นั่นสามตัวเลย
คันซื้อก็ซื้อผมก็เอา
อืม
มันบ่หนีเจ็ดหรอกผมบอกมันเดี๋ยวดิ
ค่ะ
แต่เมื่อกี้ผมบ่นผมลงเจ็ดสองแปดน่ะมันออกเจ็ดสองห้า
บ่
มันสถานแต้มมันยังมา
เอ้าเอ้าเรื่องนี้อาจารย์จัง
ผมก็เลย
ค่ะ เลขในใบไม้ที่ร่วงลงมาก็จะเข้ากันกับเลขอยู่ต้นมะม่วงนะคะ ที่เพิ่นเอากันเนาะค่ะเนาะอันนี้คือแนวทางดีๆ จากหลวงพี่นะคะ คือวัดป่าดงนาเพลินค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมรับฟัง ให้ FC ใส่วิจารณญาณในการรับชมเด้อค่ะเด้อทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขสำหรับมื้อนี้ให้โชคให้มานนะคะ สวัสดีค่ะ